ก่อนจะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถ Benz รุ่นใหม่ไมล์น้อย พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้าชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ พบกับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะครับ คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ช่วง Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับ Mercedes-Benz CLA ตัว Top Option ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์น้อยนะครับ เป็นแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลกับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะครับ เป็นรถสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้นั่นเองนะครับ ที่พกแรงม้ามากถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับเหมาะกับใครนะครับผมเหมาะกับขับไปเรียนนะครับหรือว่าวัยทำงานวัยรุ่นเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าราคาของเขาล้านต้นๆ แต่เขามาด้วยความปลอดภัยแบบ Mercedes-Benz นั่นเอง และตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซิน สองพัน ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์แบบ เซเว่น จี Tronic นะครับ เจ็ด speed นั่นเอง และเป็นระบบขับเคลื่อนแบบล้อหน้า และในรุ่น Facelift นะครับเปลี่ยนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ล้อเขาจะเป็นอีกลายนึงครับเป็นลาย multi-spoke นะครับผมตัวนี้ตัวไฟหน้าของเขานะครับจากเดิมที่เป็นระบบตัวไบซีนอนครับตัวนี้เขาจะเปลี่ยนมาระบบ แอล อี ดี High Performance นั่นเองนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light ในโคมไฟเรียบร้อยนะครับดีไซน์เนี่ยต้องบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวดูสวยงามมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าแบบ AMG รุ่นใหม่ในรุ่น Facelift ก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับกระจังหน้าแบบ Diamond Radiator Grille นะครับแล้วก็ตัวตรงนี้สีแบบ High Gloss Black ด้วยนะครับหลังคาด้านบนก็เป็น Panoramic Glass Roof เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับและแน่นอนครับรถสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้นะครับกระจกแบบ frameless ทั้ง สี่ บานเลยนะครับดูสปอร์ตมากๆเลยไฟท้ายในรุ่น Facelift ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับดีไซน์ของโคมไฟด้านในต้องบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามกันชนหลังจะคล้ายๆเดิมนะครับสำหรับรุ่น Facelift นะครับเปิดดูด้านท้ายนิดนึงนะครับตัวนี้ ห้องความจุสัมภาระด้านหลังต้องบอกเลยว่าในรุ่น CLA ถึงว่าจะเป็นรถไซส์เล็กนะครับแต่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับนี่ เผลอๆนะครับพูดจริงๆว่ากว้างกว่าตัว ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid อีกนะครับตัวนี้แล้วก็พิเศษนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีตัวระบบ Kick Sensor ด้วยนะครับนี่ อ่าแต่เวลาปิดเนี่ยจะเป็นระบบ manual นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับรุ่นนี้นะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าสนใจคันนี้หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับต้องบอกเลยว่าเน้นความสปอร์ตมากๆเลยนะครับด้วยเบาะแบบคล้ายๆ bucket seat นะครับเป็นหนัง Black Artico ผสม Dinamica Microfiber เดินด้ายแดงทั้งคันนะครับรวมด้วยถึงตัวพวงมาลัยก็จะเดินด้ายแดงเช่นเดียวกันนะครับตัวเบาะคู่หน้าให้มาเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับพร้อม Memory Package นะครับผมในรุ่น Facelift มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับมาดูเลยอย่างแรกเลยนะครับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นความคมชัดสูงขึ้นนะครับและก็เพิ่มฟังก์ชัน Apple CarPlay นะครับหรือว่า Android Auto เรียบร้อยนะครับในรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะเล่นไม่ได้นะครับตัวนี้จะสามารถ เล่น Google Map ได้เลยนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันฟังเพลงต่างๆเราก็สามารถเล่นได้นะครับเพิ่มโหมด Dynamic Select ให้ด้วยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบ เอส อี เอ็ม นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Dynamic Select ให้เรียบร้อยนะครับมีด้วยกันสี่โหมดนะครับผมแล้วก็มีตัวกล้องถอยหลังนะครับที่สามารถโชว์แล้วก็มีความชัดมากกว่ารุ่นก่อนๆหน้านะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันของตัวไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารปรับได้ สิบสอง สีด้วยกันนะครับ แอร์นะครับผมตัวนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้ด้วยเนาะโดยรวมนะครับในรุ่น Facelift เนี่ยต้องบอกเลยว่าออปชันค่อนข้างดีนะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่สามารถนั่งได้นะครับสี่ที่นั่งเนี่ยกำลังดีเลยถ้าห้าที่นั่งอาจจะแคบนิดนึงนะครับสรุปรถกันอีกทีนะครับรถ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะครับคันนี้ออปชั่นเต็มสุดๆเลยนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์น้อยเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทช่วง Benz NK Mega Sale นะครับลดไปเลย หนึ่งแสน บาทครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทได้ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift ตัว top option นะครับรถจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าสปอร์ตสวยงามสุดเลยนะครับมาที่ Benz NK ของเรานะครับที่จะจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ